การรักตัวเองคือการเห็นคุณค่าแก่ตัวเราเอง และเห็นคุณค่าแก่คนอื่น ส่วนการเห็นแก่ตัวนั้นคือการไม่สนใจว่าใครจะรู้สึกหรือเดือดร้อนอะไร สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว TANYAMON THONGAUN รหัสนิสิต หกสามหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหกสามแปด วิชาเอกบรรณารักษศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์ จะมาพูดให้ความรู้เรื่องการรักตัวเองที่ไม่ใช่เป็นการเห็นแก่ตัว รักตัวเองกับเห็นแก่ตัวเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร การรักตัวเองเป็นเรื่องที่ healthy มาก เราจะเข้าใจได้ว่าความต้องการของตัวเราเองต้องการอะไร ตอบสนองความต้องการของตัวเองได้ดี รับรู้ถึงอารมณ์และเข้าใจที่จะดูแลเอาใจใส่ตัวเอง ให้ตัวเองอยู่ในภาวะที่เบิกบานและเข้มแข็ง คนที่รักตัวเองสามารถให้อภัยและยอมรับ และพยายามเคารพในแก่นแท้ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่สวยงามหรือเรื่องที่เลวร้าย และไม่ว่าเจออะไร คนที่รักตัวเองเขาจะรับมือได้ทุกอย่าง มันแสดงให้ถึงเป็นการ take care ตัวเอง เพราะคนที่รักตัวเองก็คือการเอาใจใส่ตัวเองอย่างหนึ่งเช่นกัน ส่วนการเห็นแก่ตัวที่มองในภาพเป็นภาพ setting ที่อยู่ร่วมกันในสังคมก็คือประชากรสังคมมีมากกว่าหนึ่งคนอยู่แล้ว เพราะเป็นสังคม ซึ่งทำให้คนกลุ่มนี้ที่มีมนุษย์รักตัวเองแบบเต็มๆที่ทุกคนรู้ว่าต้องการอะไร ตัวเราเองต้องการอะไร แต่แค่ไม่แคร์ผู้อื่นว่าคนอื่นต้องการอะไรด้วยเช่นกัน แต่รู้ว่าฉันทำแล้วนะ ฉันทำแบบนี้จะดีต่อตัวฉันเอง แต่เดือดร้อนคนอื่น และไม่สนใจว่าคนอื่นเดือดร้อนอย่างไร ตอบสนองความต้องการของตัวเองได้ดี แต่ไม่รับรู้ว่าคนอื่นเป็นอย่างไร ต้องการหรือเปล่า อันนี้สำหรับเราเรียกว่าเห็นแก่ตัว คนที่รู้จักตัวเองเปรียบเสมือนเป็นคนที่สนทนากับตัวเองได้ คือการมีปฏิสัมพันธ์กับความรู้สึกของตัวเอง รับรู้ความต้องการของตัวเอง อารมณ์ของตัวเอง รวมไปถึงรับรู้ของคนอื่นด้วยเช่นกัน ส่วนการเห็นแก่ตัวมันอยู่ใน setting ที่มากกว่า คือการเอาตัวเองเป็นที่ตั้งของสังคม แน่นอนว่าความต้องการของมนุษย์ในสังคมมีความต้องการหมดแหละ หนึ่งคนมีมากกว่าหนึ่งอย่างด้วยซ้ำ แต่หากเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง จะดำเนินกิจกรรมได้อย่างไร ก็เลยต้องมีการเจรจาความยืดหยุ่นเพื่อยอมเสียบางสิ่งบางอย่างไป แต่สิ่งที่ยอมเสียไปคือการแลกกับการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นกลับมา เพราะมันเป็นปัจจัยที่ในสังคมมันต้องมีและทุกคนต้องมี มันเป็นการอยู่ร่วมกันระหว่างบุคคลกับบุคคลในสังคม มันไม่จำเป็นต้องมีแค่คนหนึ่งต่ออีกคนหนึ่ง แต่มันมีทั้งครอบครัว คนรัก รวมไปถึงเพื่อนร่วมงานที่จะต้องมีสิ่งเหล่านี้ เพราะเป็นความสัมพันธ์แบบทีมแบบที่ทุกคนต้องใช้ร่วมกัน ใช้ด้วยกัน ถ้าเรามองข้ามปัจจัยนี้ไป ยังไงเราก็ขาดสิ่งนี้ไปอยู่ดี แต่เรายอมลดบางสิ่งเพื่อแลกกับบางสิ่งให้ได้มา บางสิ่งที่หมายถึงคือ รู้ รู้คุณค่าของตัวเราเองแล้ว เราจะต้องรู้ค่าของคนอื่นด้วย เรารักตัวเองแล้ว เราก็ต้องรักคนอื่น ทำไมถึงรักคนอื่นหรือทำไมต้องรักตัวเอง เพราะแน่นอนว่าถ้าเราคิดจะไม่เอาเปรียบตัวเอง เราก็ไม่ควรจะไปเอาเปรียบคนอื่นด้วยเช่นกัน ถ้าเปรียบนิ้วชี้ชี้เข้าหาตัวเอง และนิ้วชี้อีกนิ้วชี้หนึ่งชี้ออกหาคนอื่น แน่นอนว่าไม่มีใครชี้เข้าหาตัวเองเพื่อบอกว่าตัวเองเป็นคนเห็นแก่ตัว ทุกคนจะต้องชี้ออกเพื่อบอกว่าคนนั้นเห็นแก่ตัว แต่ก่อนที่เราจะตัดสินคนอื่น เราต้องตัดสินตัวเราเองด้วย เพราะเราไม่สามารถตัดสินคนอื่นได้ มุมมืดในการรักตัวเอง คือการไม่เอาความรักของพ่อแม่ไปเปรียบเทียบกับความรักของหนุ่มสาว การรักตัวเองกับความเห็นแก่ตัวไม่เหมือนกัน การรักตัวเองแบ่งได้สามอย่างคือ หนึ่ง ความเมตตา เมตตาในความรัก ทั้งตัวเองและคนอื่น เมตตาต่อมนุษย์ เมตตาต่อสัตว์ เป็นความรักที่ผูกพันด้วยคลื่นความรู้สึกเข้าด้วยกัน สอง รักแบบฉันทะ คือการรักในสิ่งที่ทำ สาม รักแบบเปมะ คือรักที่โรแมนติก ในความเป็นจริง คือชอบที่จะมีความสุขและสบายใจ สบายกาย ความเมตตาตัวเองเป็นความดี และเป็นจุด และเป็นจุดแบ่งระหว่างรักตัวเองกับการเห็นแก่ตัว คือความรักที่ไม่ไปทำร้ายคนอื่น และไม่ทำร้ายตัวเอง และถามตัวเองด้วยว่าความรักของตัวเราเองนั้นได้ไปทำร้ายใครหรือเปล่า ถ้าความรักของตัวเราเองได้ไปทำร้ายคนอื่น และไม่ถามคนอื่นว่าต้องการอะไร มันจะเปลี่ยนจากการรักเป็นการเห็นแก่ตัว เพราะความรักของเราได้เข้าไปทำร้ายคนอื่น จุดแบ่งในการรักตัวเองคือมีเมตตา ไม่ว่าจะเมตตาคนอื่น หรือแม้กระทั่งเมตตาตัวเราเอง และเห็นแก่ตัวคือการสร้างทิฐิหรือการมีอีโก้ในตัวเอง โดยที่ไม่ถามคนอื่นว่าต้องการอะไร และทำไปแล้วคนอื่นนั้นมีความสุขหรือไม่ เราไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินความดีหรือความเลวของใคร เพราะการรักคนอื่นและรักตัวเองนั้น จะต้องไม่กระทบหรือเดือดร้อนใครเช่นกัน คาดหวังกับการรักตัวเองอย่างไร เรามีความสุขในชีวิตหรือเปล่า เราควรถามตัวเราเอง เพราะความสุขของตัวเราเองไม่สามารถไปถามผู้อื่นได้ และไม่สามารถพึ่งพาคนอื่นให้เรามามีความสุขได้ เรามีคุณค่าต่อตัวเราเอง เรารู้อยู่แก่ใจ ลองถามตัวเราเองก่อนว่าคนแบบไหนที่เราเรียกว่าเห็นแก่ตัว และคนแบบไหนที่เรียกว่ารักตัวเอง และเราควรถามตัวเองด้วยว่าเราเห็นแก่ตัวกับคนอื่นหรือเปล่า เราจะต้องพบเจอคนที่ไม่เห็นด้วยหรือไม่อนุมัติในความปรารถนาดีของเรา แต่เราจงมองภาพใหญ่ว่า หนึ่ง ระลึกว่าผู้คนหวาดกลัวและย่อมมีบาดแผลภายในใจ คือการไม่เอาการกระทำของตัวเองที่ได้ทำผิดไว้ มาคิดผิดต่อตัวเอง สอง ตระหนักว่าผู้คนปฏิบัติต่อตัวเราเองเหมือนที่ปฏิบัติต่อตัวเขา